และนี่ก็เป็นอีกขั้นตอนนะคะของการดูแลช่วงล่าง เพิ่มเติมเสริมให้เป็นพิเศษค่ะ กับรถ isuzu mu เจ็ด ของจามรรถสวยค่ะ เราทำให้ในทุกๆคันนะคะ ก็คือการพ่นกันสนิมในช่วงล่าง เสริมเติมเต็มเพื่อความสมบูรณ์แบบและปกป้องช่วงล่าง ให้ได้ใช้ไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคะ แต่ก็มีโอกาสก็ทำเอาไว้ดีกว่าปัญหาเกิดในภายหลังแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะ
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังนำรถนะคะ เข้ามาพ่นกันสนิมนะคะ อันนี้ทีมงานช่างก็กำลังทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนายช่างใหญ่นะคะ ว่าพื้นฐานเดิมของช่วงล่างของคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เนื้อประมาณนี้ กำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการนะคะอ่าประมาณนี้ เราทำให้ทุกคันนะคะสำหรับรถของเต็นท์จามอนนะคะ เพราะว่าวันเวลาผ่านไปตัวเอ่อตัวพ่นกันสนิมด้านล่างมันก็จะหลุดล่อนไปแล้วนะคะ
ไม่มีผุไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
แค่เติมแต่งเสริมสวยให้มันอีกสักนิดนึงแกโอ้แจ่มเลย
อ่าค่ะ ค่ะ
ถือว่าสภาพ
เดิมไม่ได้ผูอะไรเนาะค่ะ
ครับไม่มีเลยครับ
ค่ะ เราก็ทำเพิ่มไปให้นะคะ เจ้าของใหม่ก็จะได้ใช้ไปอีกยาวๆเลย โอเคค่ะ
ไม่มีผุไม่มีเยิ้ม
ไม่มีเยอะไหมเนาะอ่าโอเค
ครับผมถือสภาพโอเคเลยมาในสภาพเนี้ย
อ่า โอเค สบายใจได้ค่ะ
ดูตามซุ้มได้เลยครับ
อ่า โอเคค่ะ
ถือว่าโอเคเลยยังสภาพ
อืม
ปีกนงปีกนกส่วนมากจะเนี่ยจะผุเยอะแต่นี่ไม่มีครับ
อ่า
แต่ถือว่าไม่มีสภาพเปี้ยปะเลย
อ่า โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะช่าง ขอบคุณค่ะ